ตาอูร้องเพลงแล้วว่า
ไม่รู้
ตาอูร้องเพลงอะไรวะ
ดูกับข้าวแล้วครับเออไม่ใช่
ปลาแกะ
อาหารว่างอาหารว่าง ลำบากครับชีวิตทหารชายแดนครับ
เออ
กินอะไรก็ไม่รู้
อย่ามาเป็นเลยนะครับจริง
กินอะไรก็ไม่รู้
มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลาน
ข้าวโพดดูกินข้าวโพดบ้านนอกบ้านนอกกินแน่ข้าวโพด
ไม่ก็พูดจริงนะเนี่ย
ลำบาก
จริง
ลำบากจริง
ชีวิตทหารชายแดน
ลำบากจริง
เบี้ยเลี้ยงก็โดนตัด19 บาท
ยามกินก็ไม่ได้นอนยามนอนก็ไม่ได้กินชีวิตทหาร
น้องได้รับพบยัง19 บาท
ผมไม่เอาครับ ขนาดเบี้ยอะไร หักค่าประกอบยังผมยังไม่กินเลย
พิซซ่ามึงทาแป้งดูดิ เป็นกุมารทองไงวะ
ได้มากินลูกชิ้นนะลูกชิ้น ข้างในนะ
ข้าวโพดครับ
ไอ้คิด ยิบมา ไปเรียกไอ้เทนมา ไอ้เทน
ครับจ่า
ปกติครับปั๊บในเสียงมันต้องมาก่อนแล้วไอ้ตัวต้องมาก่อนเสียงนะ
ไอ้จ๋าวะ ไอ้ยา
ตักข้าวตักอะไรมากินไป ไปละ ตอนมีให้กินก็กินเงี้ยอดโต
ถ้ากินแป้งนี้เขาให้กินแป้งของพี่เลย
ใช่ถูกต้อง
อะไร
ผมจำได้
กินแป้ง
ไม่โปรเด็กผมพามา
อ๋อโปรเจกต์
หืม
กูอยากได้ฝีมือ
เอ้ยเอาผ้าเช็ดมือมาให้
บันทึกอย่างนะ
เอ
เรียบร้อยเลยเว้ย้
ยเด็ดเลยเดี๋ยวกู
ผ้าเช็ดมือนี่
ไปใส่ไว้ใส่ในห้อง
มายืดกินเลยมา
อยู่ใส่เกงนอนเลยนะ
ไม่ใส่เองเพื่อนเลย หาที่แหวนให้ดีรักใหญ่เลยคืนนี้พี่จะไปเปิดอะไรนะเปิดเมืองยะลานะ
บันทึกเสียงมาหมดแล้วถ้า
แย่แล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า ค่าตัดต่อ100
แน่
แล้วแต่ ก็แล้วแต่
เฮ้ยเมียได้ยินแล้วเรียบร้อย
ไปเลยพี่กินเหล้าเลย
<laughs> ลูกชิ้นครับกินลูกชิ้นครับ นี่นะเขาเรียกอะไรปลานะ
กระโปะ
กระโปะ
กระโปะเหรอ
ปลา มันเนื้อปลาเลยเว้ยกากปลา
กระโปะ รู้จักไหมครับกระโปะ
ถ้าภาษากลางเขาเรียกไอ้นู่นหัวข้าวเกรียบ
อ๋อนี่เหรอพี่
ภาษากลางเขาเรียกหัวข้าว
ลำบากอยู่วิจารณ์จะเรียนได้ครับ
อย่ามาเป็นนะ
ยามกินไม่ได้นอนยามนอนไม่ได้กิน จะนอนอยู่ดีเขาก็มาปลุกกินข้าวลำบากมากเลยชีวิต
เจ็บเยอะ ขนาดนั้นเลย
อะไรปะ
อันนี้ของหลวงนะครับหลวงซื้อมาให้ครับเนี่ย
ผบ.ทบ.คนใหม่พี่
ฮะ
สั่งสอบ ผู้พันทั่วประเทศ
ทำไม
ให้แก้ตัว2 ครั้ง
อันนี้หลวงซื้อมาให้ครับเนี่ยดูกินอะไรไม่รู้นะ
ถ้าไม่ผ่านช่วยจริง
เรื่องอะไร
เรื่องอะไร
ไม่สั่งสอบเรื่องอะไรมั้ง ก็ทำงานเป็นไหมอะไรอย่าง นั่งเลย
นั่งเลยนะ
เต็ม
ไม่ต้องเกรงใจ
เฮ้ยเกดอ่ะดูมันเดินอยู่แต่ลูกน้องแต่ละคนเรารองเท้าแตะไม่มีนะคน น่าดู
ไอ้นี่มาสองรอบแล้วครับ
ไอ้ยิบเหรอ
ไอ้นั่นน่ะช่างภาพอ่ะ
อ๋อ
โอ้นี่เรือที่ผมนี่เราตาม
เจน เจน
มึงดูมันเดินมารองเท้าแตะ ดูที่หมายฐานหมดสองถ้ามึงบอกแล้วก็ถามว่าทำไมมึงไม่มีปัญญาซื้อรองเท้าแตะมึงบอกว่าเบี้ยเลี้ยงรับไม่ครบครับ
งานเรือ
ไม่เลี้ยงไม่แก้ปัญหา
ไม่ต้องเลงอย่าไปปกปิดคนทำชั่ว ยิ่งปกปิดแล้วยิ่งอยู่ลำบาก
เอาเลยตักเลย
เอาตักเลยตักเลย
เอาเลยมันเกรงใจ
เอาเลยเอาเลย
ไม่มีหมูไม่มีหมูรับรอง
คิดว่าเป็นของจ่า
เอาหมูโจนี่หมูโจเลี้ยงหมูโจขอตังค์ร้อย
โอ้ร้อยเดียวเอง ร้อยเดียวหมดนี่โอ้โหรวยตายหาย
หนูโจสั่งซื้อแก้นี่ไหมจ๊ะ ข้าวโพด
ไม่ซ้ำ
หุ้นกันหุ้นร้อยหนึ่งพี่
เนาะ
มองข้ามจ่าเจ๊ไม่ได้ทำไม
ไม่รู้ว่าผมบอกเลยว่าไม่รู้ว่าเขาซื้อมาเท่าไหร่แต่ผมหุ้นร้อยหนึ่ง
แล้วตกลงกี่บาทเนี่ย
ให้โจไป ไม่รู้ไม่ได้สั่ง
ไอ้พวกนี้มันเกรงใจแบบตัก มาตักไก่จานเลย
เราก็นึกว่าของฟรี
ตักไก่จานเลย
กินเลยกินเลย
เมื่อวานฟรีแล้วพี่ฟรีทุกวันก็เอ็นดูเขา
เวลากินก็กิน ทำงานทำงาน
อย่านอนก็นอนนะเซนนะ
ครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวไปจ่าวุฒิครับ
เวลานอนก็นอนอย่าอ้อล้อ
อยากสร้างแลนด์มาร์กอยู่
เดี๋ยวฉันจ่าวุฒิไม่ได้
จนถึงจ่าวุฒิจ้างเร็ว
ต่อตื่นแต่เช้าเลยนะ
ตื่นเลนมาร์กก็อย่าวุฒิ
คุยข้าวเลย
นั่งนะ ตักเลย
นี่มันนั่งฝั่งนี้ก็น่ากิน